เรากำลังจัดของอยู่ในห้องเก็บของเก่าๆ จู่ๆ โทรศัพท์รุ่นโบราณเครื่องหนึ่งที่วางทิ้งไว้เป็นสิบปี ก็สั่นขึ้นมาเอง จอเล็กๆ สว่างวาบขึ้น พร้อมข้อความใหม่จากเบอร์ที่ไม่คุ้นเคย มันมาแล้ว ฉันเห็นมันอยู่หน้าต่าง มันกำลังจะมาถึงตัวฉัน ฉันเห็นเงา อย่า ข้อความขาดหายไปเหมือนคนพิมพ์โดนขัดจังหวะทันที เรากดดูซ้ำ แต่ข้อความนั้นก็หายไปแล้ว เหมือนไม่เคยมีอยู่ เรายืนนิ่งงัน รู้สึกหนาวจนจับขั้วหัวใจ เพราะโทรศัพท์เครื่องนี้คือของเจ้าของห้องคนเก่าที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อหลายสิบปีก่อน พลันเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหู แกคือคนต่อไป พร้อมลมหายใจเย็นยะเยือกที่เป่ารดต้นคอเรา ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง